ขอสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ฉลุงครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์ตอนเช้าๆครับ ก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักเกือบสิบโมงครับตะกี้ตอนเช้าก็ เดินเข้าในตลาดครับเพราะตลาดก็มีวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ตอนเช้าๆคือตลาด ฉลุงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามกันนะครับ ไปก็ฝั่งนู้นครับไปกลับไปละฮูครับ ฝั่งนู้นไปละฮู ครับฝั่งนู้นก็ไปสตูลนะครับนะครับฝั่งนู้นไปสตูลนะครับท่านผู้ชม เมืองสตูลก็เลี้ยวซ้าย แยกไปหาดใหญ่ครับนี่ตลาดก็อยู่จุดนี้ครับท่านผู้ชมนี่ ตลาด ก็จะมีของขายมากมายเลยครับผู้คนมากมายครับก่อนวันฮารีรายอครับท่านผู้ชมนี่ ก่อนวันฮารีรายอผู้คนก็มาหลั่งไหลกันมา จับจ่ายใช้สอยในตลาดนะครับ นี่ สินค้ามากมายเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โหร้านไก่ ร้านไก่ทอด ครับโอ้โหผู้คนเดินแน่นแน่นเปียดเลยครับท่านผู้ชม แน่น นี่ นะครับตอนนี้เวลาสายสายเลยครับทำตอนเช้าผู้คนจะเยอะมากนี่ก็เยอะครับ โอ้โหนะครับข้าวหมก ข้าวหมกข้าวมันนะครับข้าวหมกข้าวมันครับ ข้าวมันไก่ทอดครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีของครับนี่ มีทั้งซูชินะครับอาหารญี่ปุ่นครับอาหารญี่ปุ่นนะครับ ผลไม้ครับ นี่เดินเข้าไปในตลาดนะครับท่านผู้ชม เดินเข้าไปในตลาดมีทั้งเคสโทรศัพท์ครับ เคสโทรศัพท์มีครบ ครับท่านผู้ชม ตลาดนี้คนเยอะมากครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเขาจะมีวันอาทิตย์ตอนเช้า อาทิตย์ตอนเช้า ครับ มีของขายเยอะแยะมากมายครับมีทั้ง พวกนี้ครับอาหารพวกขนมครับ นี่พวก แกง น้ำพริก ครับ มะนาวก็มีครับมะนาวบ้านๆเลยครับ นะครับ มีทั้งโซนโอ้โหนี่ครับแน่นเชียดเลยครับนี่แม่ค้าก็จะมาขายของนะครับ โอ้โหนี่สองสามซอยหลายซอยครับท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นพวกอาหารสดอาหารสดฝั่งนู้นนะครับไปฝั่งนี้ไก่ทอด แน่นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้โห ผู้คนก็มา ในตลาดกันนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับทองพวกทองแหวนขายดีมากนะครับ โอ้นาฬิกา โอ้โหนาฬิกาเรือนถูกๆนะครับเรือนถูกๆอืมของถูกขายดีครับ ขายดี นะครับ นี่จะมีร้าน ผัดไทยครับท่านผู้ชมผัดไทย ครับเฉาก๊วย ครับพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในตลาดครับเดินเรื่อยๆครับเดินในตลาดนะครับ วันนี้ก่อนวันฮารีรายอจะมีพวกนาฬิกาพวกแหวนนะครับ แหวนทอง นะครับทอง กับกระเป๋านี่กระเป๋าใบละร้อยใบละร้อยเข็มขัดเข็มอะไรครับ ครบเลยครับท่านผู้ชมนี่แม่ค้าก็ เก็บกันบ้างแล้วครับตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ดโมงครับท่านผู้ชม สิบเอ็ดโมงครับ ครับบัง สลามอะลัยกุม
ถ่ายทอดสดเลย
อ่าท่านเอ่อวิดีโออะไรกัน ทำคลิปนี่โอ้มันแล้วบังนะโอ้มันแล้วโอ้โหขายดิบขายดีเลยของบัง เอ่อปักสดสดปักบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมปักบ้านเลย โอเคไปเลยนะครับ นี่ครับมาดูนะครับนี่โอ้โหไก่ นะครับ ไก่ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม อืมตัวใหญ่เลยครับ นะครับของของสดอยู่ฝั่งนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายครับ ด้านขวาก็ โซนนี้ออกถนนใหญ่นะครับท่านผู้ชมออกถนนใหญ่ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านซ้ายดูนะครับ ตลาดก็จะใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม เนี่ยพวกเสื้อผ้ามือสองโอ้ยดูเสื้อ ตัวนี้ดิ เสื้อ นะครับจะโซนอาหารเป็นโซนของสดก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นะครับของสดสดกุ้งสดสดนะครับ กุ้งสดสด นะครับของสดจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในนะครับพวก ไก่นู่นของสดสดนะครับท่านผู้ชม นี่ของสดจะอยู่ด้านในนู้นนะครับพวกปลา พวกปลาสดสดนะครับ นี่ครับ โซนปลาครับท่านผู้ชมโซนปลาอยู่ฝั่งนู้น มีครบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวจะเดินออกทะลุฝั่งนู้นดีกว่า นี่ครับโซนของสดพวก เนื้อ ครับ นี่ เขาจะไม่มีหมูเลยครับในตลาดเขาจะนะครับท่านผู้ชมหมูไม่มี อันนี้ในตลาดนะครับ นะครับในตลาด ท่านผู้ชมนี่ในตลาด มีพวกปลาสดๆอาหารสดๆด้านหลังตลาดก็จะเป็นของใช้อีกนะครับ พวกรองเท้า รองเท้านี่คู่ละร้อย กับพวกเครื่องแกงครับ นี่เครื่องแกง เครื่องแกงครับ นะครับ โอ้นี่ครับขาย ขนมนะครับจะหมดแล้วนะครับ นี่ขนม เอา ฝั่งนี้จะเป็นหลังตลาดนะครับ ท่านผู้ชมหลังตลาดตลาดสดอยู่ด้านในครับ หลังตลาด คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก ตอนเช้าเดินกันไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมแน่นเจี๊ยดเลยนะครับท่านผู้ชมแน่นเจี๊ยดเลย นะครับ ก็จะกางร่มกันเต็มเลยนะครับนี่ นี่หลังจุดหลังตลาด นี้เป็นปลาย่างครับ ปลาย่าง วันนี้ต้มก็มีนะครับทำเนื้อ ในตลาดนี้ความกว้างของตลาดประมาณสักสี่ห้าไร่ได้นะครับท่านผู้ชม สี่ห้าไร่แม่ค้าจะเต็มหมดเลยนะครับเบียดหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมีพวกส่วนเสื้อผ้า ผ้าอิสลามเยอะนะครับส่วนมากจะเป็น ชุดอิสลามชุด ชุดแขก ชุดแขกก็ตลาดนี้จะ อิสลาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นู่น นู่นพี่น้องอยู่ที่บ้านนี่นี่คนนี้เนี่ย นี่อยู่ที่บ้าน เอฟ ซี เลยแหละไอ้นี่
เอฟ ซี
มาจากตรังนี่
มาจากทางเดิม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 อยู่ที่เตานะครับตำบลบ่อหินนะครับ
มาใหญ่อยู่ที่นี่นี่ เด็ก เอออยู่ที่เก่าเลยเดิมเดิมเลย
เดิมเดิม
มาดีนะเออนี่
สบายดีครับ
นวดหน่อย
สบายดีครับท่าน
โอเค นี่ครับขายผ้าขายผ้า เจ้าใหญ่ของเมืองฉลุงเลยแหละครับอ๋อนี่ลูกสาวโตเลยนะ
ลูกสาวสวยนะลูกสาวสวย ครับลูกสาว
อ๋อนี่แล้วแล้วลูกสาวแต่งงานเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ยังยังยังสูตรยังสูตร
ยังส่วนนะ โอเค
เดี๋ยวมีซองก็จะถึงเลย
อ่าได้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 
จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลยนะโอเคนี่ครับร้านใหญ่ของเมืองฉลุงเลยนะครับ
จะ
ในตลาดเลย
ไล่เดี๋ยวจ้ะ
ผ้ามุสลิมนะครับผ้าอิสลามนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ครับไล่เดี๋ยวส่วนที่
ก็มาจากตรังบ้านเราเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาโตอยู่ที่สตูลมาใหญ่โตอยู่ที่นี่นะครับนี่ลูกชายเป็นตำรวจมาแล้ว
อบังปาเตะอบังปาเตะ
นี่ครับบังปะเตะนะ โอเคไปแล้ว
ครับโชคดีครับ
ครับครับครับ นะครับ ออกตลาดนะครับ โอเค ก็นะครับท่านผู้ชมก็ผู้คนมากมายเลยครับตอนนี้เวลาก็เนี่ยพอเวลาประมาณสัก แปดโมงกว่าๆครับมีโอ้โหมี มีของขายมากมายเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ของขายเยอะมากครับหมดก็ ที่เก็บตกไปแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ อร่อยมากๆเลยนี่ครับ อร่อยมากๆโอ้โหนี่ครับ น้ำกะทิ
กะทิข้นไหมคะ
กะทิคนยี่สิบบาทเองครับโอ้โหนี่ครับถูกๆหากินยากนะครับท่านผู้ชม อืมสดๆในตลาดเลยนะครับ
ถ้าอยากถ้าอยากอันนี้ของโคราชนะคะนี่
อืมของโคราชเลยเหรอโอ้โหของโคราชเลยนะครับหากินยากครับ อืม อันนี้ของโคราชมากินบ้านเราเลยนะอ๋อ หากินยากนะครับในตลาดฉลุงนะครับ พระก็มาอุดหนุนกันมาเลเซียนะครับ อ๋อนี่สูตรโคราชเลยเหรอ โอ้โหนะครับ เก่งจัง เก่งจังนะครับที่ตลาดฉลุงสาม นี่ครับโอเค ไปดิบไปดีครับ
พูดลาตา จริงไหมเด็ก อาเป็นปีที่บ้านอย่ามาพูดลาตา ตกใจ อันนั้นก็ให้ ที่บ้านไม่มีของหมดอายุเลยเหรอ หัวนั้น สมัยก่อนนะอ่ามีรถขายของเก่ามาเก็บ อ่ามาเก็บ
นี่ผมไล่จดให้นะ อ่านี่ขายที่ไหนด้วยเจนี่
ไม่ขายขายที่บ้าน
ที่นี่เดียว โอเคเลยครับตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยว เย็นๆจะไปตลาดดุสนต่อนะครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ ฮะ ขี่เรือได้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 เดี๋ยวไปตั้งกล้องก่อนเลย โอ้
ไปไป
ฮะ
ไปไป
มันทำคลิปวิดีโออยู่